เยโด มาแล้วครับผม ขั้นใหม่สำหรับเดือนนี้นะครับโคตรเท่เลยเหมือนเดิมเลยนะครับ450เพชรสำหรับเก็บสิทธิ์ขั้นสูงธรรมดานะครับแต่ว่า 1,000 เพชรเราจะได้ แบนเนอร์อันนี้นะครับไม่ใช่แบนเนอร์เป็นโปรไฟล์อันนี้ นะครับแล้วก็เป็นเซตของผู้หญิงเลยทันทีนะครับก็คือ50เหรียญโทเค็นนั่นแหละ50ขั้นทันทีเลยนะครับถ้าเราใช้ 1,000 เพชรนะ แต่ว่า450เพชรมันต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับผม <laughs> นี่450เพชรผมได้มา11ซีซั่นแล้วนะครับ ของข้างในนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแบบคร่าวๆนะครับ15ดาวนะครับผมสำหรับสายเติมไว้ได้ชุดผู้หญิง แบบนี้นะครับสีแดงด้านหลังเป็นรูปลูกตาด้านหลังเป็นรูปหน้าคน โคตรเท่นะครับผมส่วนสายฟรีเวล40ได้ชุดของผู้ชายมานะครับเป็นสีแดงๆส้มๆเหลืองๆเวล50แน่นอนครับอันนี้ หมวกมันสวยมากเลยนะครับหมวกมันสวยมาก น่ารักดีนะครับแต่ว่าสีมันดูแบบเก่าๆไปหน่อยนะครับก็อย่างนี้แหละสไตล์หมวกฟาง นะครับผมเป็นหุ่นฟางแล้วก็หน้ามันเนี่ยโอ้โหดูตามันนี่ครับตามันเท่มาก ติดอย่างเดียวคือผู้หญิงมันไม่มีผ้าปิดปากเท่ๆแบบผู้ชาย นะครับผมถ้ามันมีผ้าปิดปากเท่ๆแบบผู้ชายนะเท่เลยนะครับเสื้อมันก็ผมว่า ถ้าแต่งทางเซ็ตมันก็สวยดีนะครับแต่แยกมาอย่างนี้แล้วมันเนี่ยดูดิ ผมว่ามันไม่ค่อยสวย นะครับตัดมาที่กล่อง80เราได้ปืนฉีดน้ำลายลาวานะครับผมแบบนี้ เลเวล100นี่เป็นกระเป๋านะครับผมกระเป๋าตะเกียงไฟลุกโคตรเท่เวล2เป็นแบบนี้ครับเป็นตะเกียงเล็กส่วนเวล1ก็เป็นอ่ะ แค่เพิ่มหนามแล้วก็เพิ่มขนาดครับผม <laughs> แค่เพิ่มหนามแล้วก็เพิ่มขนาดส่วนสายฟรีจะได้เสื้อตัวนี้นะครับสีแดง อมเหลืองอมส้มสวยอยู่สวยมากเลยครับ แล้วก็อันนี้เวล115เป็นแบนเนอร์เฮ้ยแบนเนอร์นี้เท่นะครับเวล125ก็เป็นอีโต้ ตัดมาที่140อันนี้แหละเท่อันนี้แหละ cool นะผมเป็นท่าเต้น นะครับสำหรับสายเติม สายฟรีก็อดไปนะครับอันนี้เป็นท่าเต้นใครที่อยากได้ท่าเต้นเท่ๆนะครับอันนี้แหละของแรมาแล้วนะครับผมของแรมาแล้ว มีระยะเวลา1เดือนนะครับ อันนี้ย้อมสี เหมือนเดิมนะครับสไตล์ย้อมสีก็ต้องเกมคุณภาพแบบนี้อยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ข้ามไปที่ ขั้นที่200นะครับเป็นกล่องดวงใจ เป็น กงจักรเขาเรียกว่ากงจักรไงใบเลื่อยอยู่ตรงกลาง <laughs> เป็นใบเลื่อยอยู่ตรงกลางนะครับคุณสมบัติคนคลั่งโคตรสวยส่วนสายฟรีก็ได้ล่มมานะจ๊ะ200นะแล้วก็อันนี้อันสุดท้าย225ครับผม เท่มากๆโดยเฉพาะหน้ากาก ผมไม่รู้ว่ามันจะเอาไปใส่กับอะไรแล้วมันจะเท่บ้างแต่ว่าหน้ากากเท่มากๆหมวกคงไม่มีคนใส่หรอกมั้งนะถึงมันจะมีเอฟเฟกต์แต่ผมว่าไม่มีใครใส่หรอก เนี่ยเห็นไหม มันเถอะทะครับมันดูไม่ใช่ไฮไลท์ นะผมว่าไม่มีคนใส่หรอกแต่หน้ากากอันเนี้ยไม่แน่ผมว่ามีคนใส่แน่นอนเอาไปแต่งอย่างเงี้ยเท่ ข้างในกล่องเป็นโอ้ยหัวสีฟ้าแล้วก็ไฟสีฟ้านะครับผม สวยนะเอ้าทำไมไม่เปลี่ยนสีผมด้วยเปลี่ยนเป็นสีผมเป็นสีดำก็ได้โธ่เอ้ย เปลี่ยนสีผมเป็นสีดำก็เท่อยู่ละแม่งเอ้ยสวัสดีครับผมสำหรับใครที่อยากพูดคุยหรือว่าอยากเล่นเกมกับผมนะครับผมมีเพจ Facebook อันนี้นะครับเอาไว้สตรีมเกมสร้างห้องไฮไลท์หรือว่าลง rank นะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับชื่อเพจว่า bps.b นะครับมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับอย่าลืมมากดติดตามหรือว่ามาเล่นด้วยกันได้นะครับชื่อเพจว่า bps.b นะครับผม